น้องเป็นไรเปล่าน้องเป็นไรเปล่าน้องใจเย็นน้องเป็นไรเปล่าน้องเป็นไรหรือเปล่าใจเย็นนะ
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่แต่เจ็บใจ ไม่มีใครดูแล
อืมนี่กระเทยแล้วก็สู้นะเฮ้ย โอ้ย
ตำรวจใจร้ายมาก
กระเทยบ้าไอ้หน้ายาวปลาเข็มนะพ่อ ปีนี้ชงกระเทยมาดวงนี่นะเล่น
ทุกคนปลอดภัยไหม
ปลอดภัยดีอยู่
เราพาชาวบ้านออกมาหมดแล้วใช่ไหมไม่มีใครเหลืออยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีใครข้างในอ่ะ
พี่นะ
ทีนี้
นายังไม่ตายจริงๆด้วยอ่ะ ทำไมพี่นาไม่เคยโทรหานีเลยอ่ะ
พี่ขอโทษนะ พี่จำเป็นต้องโกหกแกจริงๆอ่ะ ขอโทษพี่นะ นี่แกมาได้ยังไงเนี่ย
ผมเป็นคนโทรตามน้องนีนะครับต้องขอโทษพี่ณด้วยนะครับ
เฮ้ยทีนี้มีใครเห็นดรคิวกับหมวดรันไหม
เออเออ
ผมก็จ่าสิงห์พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ก็ไม่เห็นสองคนเลยครับผู้กองครับ
เฮ้ยหรือว่าดรคิว พาตำรวจรันไปแล้วอ่ะ
ตรงรัน หมวดรันโทรมาพอดีเลย
เฮ้ยนี่ไง
ว่าไงหมวดรันอยู่ที่ไหนอ่ะ นั่นใครอ่ะ ดรคิว ได้
พี่รันว่ายังไงบ้างคะตอนนี้พี่รันอยู่ที่ไหน
ดรคิวจับตัวหมวดรันไปแล้ว
เฮ้ย ดรคิวมันต้องการอะไรกันแน่ครับ
ถ้ามันอยากได้อะไรนะให้ให้มันไปเถอะ
มันต้องการแลกหมวดรันกับชีวิตผม
ฮะ
ผู้กองเจ้าเสน่ห์ยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ
นี่อืม เฮ้ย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 
มาทำอะไรตรงนี้คะผู้กอง เนี่ยพี่นาเขาไม่มีกับหมวดหมูอ่ะมาตามผู้กองไปปรึกษากันเรื่องช่วยพี่รันนะคะ
พี่กำลังโทรติดต่อดรคิวอยู่เนี่ย พี่ต้องการชีวิตของพี่เนี่ยจะแลกกับน้องรันไง
ผมว่าดรคิวคงไม่อยากได้ชีวิตพี่หรอกมั้งครับ
โหซ้ำเติมอีกไอ้หมวดหมา แหมถ้าเก่งใจชุดโดนไปแล้วโดนแล้ว ไม่รู้แหละยังไงไม่ต้องช่วยน้องรันให้ได้ เพื่อแสดงว่าพี่เนี่ยมีรักแท้
โอ้ยนั่นน่ะ
เฮ้ย หน่อยเว้ย เฮ้ยโถ่เว้ย
โอ้ยดรคิวเขาไม่รับสายเหรอคะ
พี่ไม่กล้าโทรอ่ะ เผื่อติดที่มันจริงอ่ะไอ้น้องตะคิวมันบ้าจี้เอาพี่แลกกับพวกเราจริงๆอ่ะพี่ก็แย่ดิ เฮ้ย พี่รู้แล้ว พี่มีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีอะไรพี่นาฏกลับไปปรึกษาหงีเหมือนเดิมดีกว่า ปรึกษาหงีก็ดีแล้วนี่นามี
ตายแล้วชีวิตเนี้ย